ขบวนการวิหกสายฟ้า Jetman
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Villains Ecology ของเหล่าตัวร้ายใน Jetman ใน part ที่ 2 เนื้อหาภายในคลิปอาจมีการสปอยเนื้อหาของภาพยนตร์หรือซีรีส์ที่เอามา เนื่องจากเป็นการรวบรวมข้อมูลเพียงคนเดียว อาจมีการผิดพลาดหรือตกหล่นไป หากเพื่อนๆคนใดทราบข้อเท็จจริง สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ใน part นี้เราจะพูดถึง Tran หรือทันซ่า และเหล่าสัตว์ประหลาดที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเขา Tran เป็นหนึ่งในสมาชิกของ Vyram เขาจะปรากฏตัวเป็นเด็กที่เชี่ยวชาญในการสร้างสัตว์ประหลาด เพื่อสนองความต้องการของตนเองที่ต้องการจะเล่นอย่างสนุกสนาน และมีความคิดว่าการเสียชีวิตของศัตรูหรือพันธมิตรนั้น เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความสนุกสนานในการเล่นเกมของเขาเท่านั้น หลังจากการบุกรุกโลกในครั้งแรก Tran ที่เริ่มสนใจใน Jetman ก็ได้เสนอทำข้อตกลงกับสมาชิกคนอื่นๆ ถึงการขึ้นเป็นหัวหน้าของ Vyram หากสามารถกำจัด Jetman ได้สำเร็จ Tran จึงได้เริ่มวางแผนของตนเอง โดยการสร้างสัตว์ประหลาด โดยจะมีสัตว์ประหลาดที่เขาสร้างดังนี้ จากุจิจิเกน ก๊อกน้ำที่รวมร่างกับ Dimensional Bug จากุจิจิเกนจะมีความสามารถในการควบคุมก๊อกน้ำ และใช้มันในการโจมตีหรือดูดกลืนเหยื่อได้ โดยมันจะปรากฏตัวเข้าทำร้ายผู้คนและสมาชิกของ Jetman ซึ่งมันก็ได้เข้าโจมตีริวในขณะที่เขากำลังพยายามโน้มน้าวไกให้เข้าร่วมเป็นหนึ่งใน Jetman อยู่ ซึ่งในการโจมตีนี้นั่นเอง ไกกลับหลบหนีไปเพียงคนเดียว และปล่อยให้ริวต่อสู้เพียงลำพัง ถึงแม้ Jetman อีก 3 คนจะเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ตาม แต่พวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ แต่เมื่อทั้ง 4 คนกำลังจนมุมอยู่นั่นเอง ไก่ก็ได้กลับเข้ามาช่วยเหลือ และได้รวมพลังกันจัดการกับมันลงในที่สุดแฟชั่นจิเกน จักรเย็บผ้าที่รวมร่างกับ Dimensional Bug แฟชั่นจิเกนจะสามารถสร้างเสื้อผ้าที่เรียกว่า Vyram แฟชั่นที่สามารถบังคับให้ผู้คนแสดงนิสัยและลักษณะผ่านเครื่องแต่งกายได้ ซึ่งมันก็ได้ใช้พลังนี้ในการเปลี่ยนผู้คนมากมายให้ออกอาละวาดไปทั่วเมือง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือซัสกิเพื่อนสมัยเด็กของไลตะที่ได้กลายเป็นมือปืน และเพื่อที่จะปลดปล่อยเพื่อนสมัยเด็กของเขานั่นเอง ไลตะจึงได้พยายามเรียกสติเธอกลับมา โดยการวิ่งลุยโคลนให้เหมือนกับสมัยที่พวกเขายังเป็นเด็กอยู่ โดยซัสกิที่ได้เห็นการกระทำของไลตะนั้น ก็ทำให้เธอได้สติกลับมาอีกครั้ง ทำให้ชุดของ Vyram ถูกทำลายไป จากนั้นไลตะก็ได้เข้าโจมตีสัตว์ประหลาดโดยการโยนก้อนหินใส่ ก่อนมันจะขยายร่างและถูกทำลายลงโดยเจ็ตอิคารัส นูดเดิลจิเกนบะหมี่ถ้วยที่รวมร่างกับ Dimensional Bug นูดเดิลจิเกนจะมีพลังในการกระตุ้นให้ผู้คนที่กินบะหมี่ถ้วยของมันกลายเป็นคนใจร้อนที่แม้แต่นาทีเดียวก็รอไม่ได้และอาจเพิ่มกำลังให้กับคนเหล่านั้นด้วย ซึ่งมันจะกระตุ้นอาการเหล่านี้เพียงแค่การเป่าขลุ่ยเท่านั้น และมันยังมีความสามารถในการใช้ชิ้นส่วนของร่างกายเป็นอาวุธได้อีกด้วย เช่นข้าวโพด ลูกชิ้นนารูโตะ กุ้ง เส้นบะหมี่ ถ้วยบะหมี่ และส้อม นอกจากนี้มันยังมีพลังจิตในการเรียกของและปล่อยพลังออกจากดวงตาของมันได้ และเมื่อขยายร่าง มันจะสามารถยิงถ้วยบะหมี่ยักษ์เพื่อใช้กักขังคู่ต่อสู้ได้ แต่มันก็มีจุดอ่อนที่ร้ายแรงที่สุด คือหากมันไม่ได้รับน้ำร้อนตามเวลา มันก็จะอ่อนแอลงเป็นอย่างมาก นูดเดิลจิเกนจะปรากฏตัวเป็นเทพเจ้าบะหมี่ถ้วย เพื่อหลอกให้ด็อกเตอร์บะหมี่อย่างทัตสุตะซึ่งเป็นรุ่นพี่ของอาโกะให้ทำบะหมี่ถ้วยที่มีรสชาติถูกปากทุกคน เพื่อให้อาโกะหันมาสนใจเขา
早い1分。どうしておいしいのかは陽気なあこちゃん。
แต่จริงๆแล้วทั้งหมดนั้นเป็นเพียงแผนการของ Vyram ที่ต้องการจะเผยแพร่บะหมี่ถ้วยของตนเองให้กับทุกคนในโลก แต่เมื่อความจริงถูกเปิดเผย นูดเดิลจิเกนก็ได้จัดการกับทัตสุตะ แต่เขาก็ได้อาโกะเข้ามาช่วยเหลือเอาไว้ได้ทัน ถึงแม้ในตอนแรกนูดเดิลจิเกนจะขัดขวางการแปลงร่างของอาโกะได้สำเร็จ แต่อยู่ๆมันก็อ่อนแอลงเนื่องจากอาการขาดน้ำร้อน มันจึงได้เรียกการน้ำร้อนออกมา แต่ทัตสุตะที่เห็นเช่นนั้นจึงได้เข้าไปชิงการน้ำร้อนเอาไว้ และถ่วงเวลาจน Jetman ที่เหลือตามมาช่วยไว้ได้ทัน และได้เข้าจัดการกับนูดเดิลจิเกนลงในที่สุด บัสจิเกน รถบัสที่รวมร่างกับ Dimensional Bus บัสจิเกนจะมีพลังในการละลายมนุษย์ให้กลายเป็นฟองสบู่โดยใช้หนวดของมัน และเมื่อมันขยายร่าง มันจะสามารถปล่อยลำแสงออกจากปากได้ บัสจิเกนจะปรากฏตัวโดยแกล้งเป็นรถบัสประจำทางที่ไลตะและคาโอริได้นั่งอยู่ ซึ่งเมื่อรถประจำทางได้ขับผ่านอุโมงค์นั้น มันก็จะเปลี่ยนให้คนกลายเป็นฟองสบู่ จึงทำให้ทุกคนบนรถบัสพยายามหาตัวคนร้าย และก็ได้โทษกันไปกันมา โดยคาโอริและไลตะเชื่อว่า Vyram อาจจะปลอมตัวเป็นมนุษย์อยู่บนรถ แต่เมื่อทุกคนได้จับมือกันอยู่และผ่านเข้าอุโมงค์ก็ทำให้ได้รู้ว่าตัวสัตว์ประหลาดนั้นคือรถบัสนี่เอง เนื่องจากทุกคนจับมือกันอยู่ จึงไม่น่าจะมีใครไปจัดการกับคนขับรถได้ เมื่อมันถูกรู้ตัวจริง บัสจิเกนก็ได้ขยายร่างและเข้าโจมตี ทั้งคาโอริและไลตะที่พยายามช่วยผู้คนบนรถบัสหลบหนีอยู่ คาโอริจึงได้เข้าไปถ่วงเวลาไว้จน Jetman ที่เหลือตามมาช่วยไว้ได้ทัน และก็ได้จัดการกับมันลงในที่สุด คามิจิเกนกระดาษที่รวมร่างกับ Dimensional Bug คามิจิเกนจะมีพลังที่ทำให้รูปภาพกลายเป็นสิ่งมีชีวิตและสามารถปล่อยริบบิ้นเพื่อดักจับใครก็ตามที่ขวางทางและมันยังมีความสามารถในการระเบิดกระดาษเพื่อโจมตีได้อีกด้วย แต่มันก็ยังคงมีจุดอ่อนนั่นก็คือเสียงเพลงจากโอคาริน่าที่ทำให้มันหมดแรงลงเผื่อใครไม่ทราบนะครับโอคาริน่าคือเครื่องดนตรีประเภทขลุ่ยที่ทำจากดินเหนียวหรือเซรามิกแต่มันก็มีการใช้วัสดุอื่นๆเช่นเดียวกันเช่นพลาสติกไม้แก้วโลหะหรือกระดูกด้วย คามิจิเกนจะออกอาละวาดโดยการเปลี่ยนภาพให้กลายเป็นของจริงเพื่อโจมตีผู้คน มันสามารถขัดขวางการแปลงร่างของ Jetman ได้ในตอนแรกและกำลังจะจัดการกับพวกเขาทุกคนแต่มันก็ต้องหยุดชะงักลงเมื่อมีผู้หญิงปริศนาเป่าโอคาริน่าอยู่ทำให้คามิจิเกนอ่อนแรงลง แต่มันก็ได้ Tran เข้ามาช่วยเหลือเอาไว้โดยการทำลายโอคาริน่าทิ้งและพามันหลบหนีไป ต่อมาเราก็จะทราบว่าผู้หญิงปริศนานั้นนั่นก็คือชิซุโกะลูกสาวของจิตรกรบาบุกิชูอิจิโร่ที่วาดรูปภาพการเติบโตของลูกสาวที่เสียชีวิตไปแล้วซึ่งตัวของชิซุโกะนั้นก็คือรูปภาพที่ถูกพลังของคามิจิเกนเรียกออกมาแต่เนื่องจากรูปภาพของเธอถูกวาดขึ้นมาด้วยความรักและความคิดถึงจากผู้เป็นพ่อจึงทำให้เธอไม่ถูกคามิจิเกนควบคุมแต่เมื่อคามิจิเกนเข้าโจมตีชิซุโกะเพื่อกำจัดจุดอ่อนของตนเองเหล่า Jetman ก็ได้เข้ามาปกป้องแต่ก็ต้องหยุดชะงักลงเมื่อได้รู้ว่าชิซุโกะจะหายไปหากทำการกำจัดคามิจิเกนไปแล้วจาก Tran แต่ในขณะที่กำลังหาทางต่อสู้อยู่นั่นเองชิซุโกะก็ได้ออกมาและเป่าโอคาริน่าเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือ Jetman สุดท้ายเธอก็ถูกคามิจิเกนจัดการลงในที่สุดจากการตายของชิซุโกะนี่เองก็ทำให้ริวโกรธแค้นจนเข้าโจมตีคามิจิเกนอย่างบ้าคลั่งก่อนที่เขาจะเรียกใช้เจ็ตบาซูก้าและร่วมมือกับทุกคนจัดการกับมันลงในที่สุด โซจิกิจิเกนเครื่องดูดฝุ่นที่รวมร่างกับ Dimensional Bug โซจิกิจิเกนจะมีความสามารถในการใช้สายเครื่องดูดฝุ่นเพื่อดูดเป่าหรือใช้เป็นแส้ได้และยังมีความสามารถในการยิงปืนออกจากท่อที่แขนได้อีกด้วย โดยความสามารถหลักของมันนั่นก็คือการดูดกลืนความรักออกจากผู้คนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเจ้าสาวเพื่อป้องกันไม่ให้มนุษย์สืบพันธุ์ต่อไปได้ มันยังมีพลังในการตรวจหาความรักแต่จากความสามารถนี้เองก็ทำให้มันมีอาการเหมือนคนลงแดงอยู่ตลอดเวลาหากไม่ได้ดูดกลืนความรักมากพอ โซจิกิจิเกนจะใช้พลังของมันดูดกลืนความรักออกจากเจ้าสาวหลายคนหนึ่งในนั้นนั่นก็คือพี่สาวของมิจิรุที่สังเกตเห็นถึงความผิดปกติและกำลังไล่ตามหามันเพื่อที่จะช่วยพี่สาวของตนเองมิจิรุได้มาพบกับไกและได้ขอร้องให้ไกช่วยเหลือเธอในการตามหาความจริงของเรื่องนี้ แม้ในตอนแรกไกจะปฏิเสธ แต่เขาก็ต้องเข้าร่วมกับมิจิรุจากการกระทำอันบ้าระห่ำของเธอนั่นเอง ต่อมาเมื่อไกได้เจอโซจิกิจิเกนแล้ว เขาก็ได้เข้าโจมตีมัน แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้ แม้ว่า Jetman คนอื่นๆจะตามมาช่วยแล้วก็ตาม พวกเขาทั้งหมดกลับถูกทำให้หมดสภาพในการต่อสู้ จนโซจิกิจิเกนสามารถหลบหนีไปได้ เหล่า Jetman จึงได้วางแผนในการจับมัน โดยการสร้างงานแต่งปลอมๆขึ้นมาระหว่างไกกับอาโกะ แต่มิจิรุที่หลงรักไกที่ไม่ได้รู้ความจริงก็ได้เข้ามาขัดขวาง จนทำให้ตัวเธอนั้นถูกดูดกลืนความรักไปจนไม่ได้สติ สิ่งนี้ทำให้ไกโกรธเป็นอย่างมาก จนเขาสามารถแปลงร่างได้โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ และได้เข้าจัดการกับมันลงในที่สุด แม้ว่ามันจะขยายร่างในตอนท้าย แต่ก็ถูกเจ็ตอิคารัสจัดการลงในที่สุด ไดเยอร์จิเกน ไดเป่าผมที่รวมร่างกับไดเมนชั่นนอลบัค ไดเยอร์จิเกนสามารถปล่อยลมกรรโชกแรงและเปลวไฟออกจากช่องบนศีรษะของมันได้ มันจะมีแขนซ้ายที่ติดตั้งแปรงขนาดใหญ่ที่สามารถใช้เป็นอาวุธ และมีความสามารถในการยิงกระสุนออกไปได้ ไดเยอร์จิเกนจะเป็นสัตว์ประหลาดที่ตกรุ่น เนื่องจากทุกคนใน Vyram หันไปใช้ไบโอไดเมนชั่นบีทกันหมดแล้ว มันจึงได้รวบรวม Grinam Soldiers ที่โกรธแค้นเพราะถูกลืมเช่นเดียวกันมาฝึกจนพวกมันแข็งแกร่งขึ้นและได้ส่งสารท้าดวลไปให้กับ Jetman โดยในการต่อสู้ไดเออร์จิเกนได้เปรียบเป็นอย่างมาก จนกระทั่งมีคุณยายคนหนึ่งทำรถเข็นหลุดมือ ไดเออร์จิเกนที่กำลังจะจัดการกับ Jetman กลับเข้าไปช่วยหยุดรถเข็นให้คุณยายซะอย่างนั้น เมื่อรู้ตัวว่าต้องกำจัด Jetman นี่นา เขาก็ได้หันกลับไป และพบว่า Grinam Soldiers ถูก Jetman จัดการจนหมดแล้ว ไดเออร์จิเกนจึงจำเป็นจะต้องล่าถอยไปและเริ่มวางแผนการที่2ในแผนที่2นี้เอง ไดเออร์จิเกนได้ใช้ Grinam Soldiers จับตัว Jetman เอาไว้ และเริ่มปล่อยเปลวไฟของตนเองใส่ Jetman แต่เขาก็ต้องหยุดการกระทำของตนเองลง โดยหันไปเล่นกับหมาที่เข้า Maria เขาแทน จากการกระทำนี้เองก็ทำให้ไดเออร์จิเกนถูก Grinam Soldiers ทั้งหมดทิ้งไป จากนั้นไดเออร์จิเกนก็ได้เริ่มนอนฝันกลางวันถึงชัยชนะของตน เมื่อตื่นขึ้นมาแล้วเขาก็ได้ตัดสินใจเข้าทำร้ายกลุ่มนักเรียนแต่มันกลับกลายเป็นการทำผมให้เขาซะอย่างนั้น เมื่อเข้าใจแล้วว่าตนเองไม่เหมาะกับการทำเลว ไดเงอร์จิเงนก็ตัดสินใจเข้าร่วมกับ Jetman แม้ว่ามันจะถูก Tran เข้าโจมตี แต่ในท้ายที่สุดไดเงอร์จิเงนก็รอดมาได้และได้เข้าทำงานในร้านตัดผมแห่งหนึ่ง แอนบาซูก้าเป็น Neo Dimension Bug ที่มี DNA ของมดที่มันรวมร่างกับบาซูก้า แอนบาซูก้าจะมีพลังในการแยกตัวเป็นมดตัวเล็กๆที่จะถูกควบคุมโดยขุยของ Tran ซึ่งมันจะมีพลังในการควบคุมผู้คนและมีอาวุธเป็นปืนบาซูก้า Tran ได้ใช้มันที่กลายเป็นมดตัวเล็กๆเพื่อเข้าควบคุมผู้คนที่โดนสิงรวมไปถึงคาโอริด้วยให้เข้ากินทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่เมื่อ Tran ถูก Jetman บอกว่าเขายังเป็นเด็ก Tran จึงโมโหเป็นอย่างมากและได้เรียกรวมร่างของมดจนมันกลายเป็นแอนบาซูก้าแม้ว่า Tran จะขยายร่างของแอนบาซูก้าแล้วก็ตามแต่มันก็ถูกจัดการลงโดย Jetman ในที่สุด เมื่อแผนการนี้ของ Tran ล้มเหลวเขาก็ได้ถูกหัวเราะเยาะโดยสมาชิกที่เหลือของ Vyram จนเขาโกรธเป็นอย่างมากและได้พัฒนาตนเองให้กลายเป็นผู้ใหญ่ในชื่อทันซ่า ทันซ่าจะปรากฏตัวในร่างมนุษย์โดยเข้าไปทำลายความมั่นใจของสมาชิกผู้ชายของ Jetman ทีละคน และในขณะที่ Radiguet เข้าโจมตี Jetman อยู่นั่นเอง ทันซ่าก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและได้เรียก Maria เลเกออกมาด้วยเพื่อที่เขาจะได้เปิดเผยร่างที่แท้จริงและแสดงพลังของตน หลังจากนั้นทันซ่าก็ได้ขึ้นเป็นหัวหน้าของ Vyram ในที่สุด ซึ่งเขาก็ยังคงสร้างสัตว์ประหลาดเพื่อออกมาจัดการกับ Jetman ต่อไป ซึ่งมันจะมีดังนี้ Hammer Chameleon เป็น Bio Dimension Bug ที่มี DNA ของกิ้งก่าที่รวมร่างกับค้อน Hammer Chameleon จะมีความสามารถในการล่องหนและมีค้อนเป็นอาวุธ Hammer Chameleon จะถูกส่งไปชิง Bio Dimension Bug ที่ถูก Jetman เก็บไปวิจัย มันจะถูก Jetman จัดการลงในตอนแรก แต่จากความอิจฉาของยานางิเพื่อนของริวที่ได้ทำการสับเปลี่ยนแคปซูลที่บรรจุ Dimensional Bug ไว้ แต่เขาก็ได้พลาดทำมันหล่นไปในน้ำ จึงทำให้ Dimensional Bug เข้าไปรวมกับค้อนที่ถูกตัดออกไปของ Hammer Chameleon จนมันกลายเป็น Hammer Chameleon อีกตัวหนึ่งขึ้นมา ต่อมาเมื่อริวต้องทำการต่อสู้กับ Hammer Chameleon ที่ล่องหนอยู่ ริวก็ได้ความช่วยเหลือจากยานางิจนสามารถมองเห็นมันได้ และได้เริ่มเข้าทำการต่อสู้กับ Hammer Chameleon แม้ว่าเขาจะถูกขัดขวางโดยทันซ่าที่ขยายร่างของ Hammer Chameleon มาต่อสู้ แต่ Hammer Chameleon ก็ถูกจัดการลงในตอนท้าย โรบอท G2 หุ่นยนต์ที่ถูกสร้างโดยทันซ่าเพื่อใช้ตอบโต้หุ่นยนต์ของ Jetman มันจะมีความสามารถในการยิงเลเซอร์ออกจากหน้าผาก แต่ G2 กลับทำงานผิดปกติ มันจึงถูกทันซ่าใช้ให้ไปเป็นคู่ซ้อมของกิมนำแทน G2 ที่สามารถหลบหนีออกมายังโลกได้ และได้พบว่าตนเองอยู่ระหว่างที่เกกับ Maria กำลังไล่ล่าไกและคาโอริอยู่ G2 ที่ได้รับบาดเจ็บนั้น มันถูกพบโดยเกซึ่งเขาก็ได้เข้ามาซ่อมแซมมัน และเนื่องจากจิตใจที่เหมือนเด็กของ G2 นี้เอง เขาจึงพยายามเข้าช่วยเหลือเกโดยการปกป้อง Maria จากดินถล่ม ซึ่งมันก็ได้สร้างความเสียหายให้กับเขา ซึ่งในเวลาต่อมา G2 ได้พยายามเข้าปกป้องเกจากเจ็ตบาซูก้า ซึ่งมันก็ทำให้เขากระเด็นตกลงมาจากหน้าผา ตัวของ G2 นั้นได้เล่นเพลงที่ Maria ได้เล่นให้เกฟัง ก่อนที่มันจะระเบิดหายไปในที่สุด มาจินโลโบเวโรนิก้า สุดยอดหุ่นยนต์ยักษ์ที่สร้างโดยทันซ่า โดยมันจะใช้พลังจากชีวิตของมนุษย์เป็นแหล่งพลังงาน มันจะมีพลังและความทนทานที่สูงมาก และจะมีอาวุธเป็นดาบและโล่ที่สามารถสะท้อนการโจมตีได้ มันยังมีหางที่ไว้สำหรับตรึงศัตรู และมันยังมีความสามารถในการปล่อยพลังงานออกจากปาก และยิงปากปีศาจที่อยู่ตรงหน้าอกเพื่อโจมตีและใช้เป็นทางเชื่อมได้อีกด้วย เวโรนิก้าจะปรากฏตัวบนโลก ซึ่งมันถูกขับโดยทันซ่าและสมาชิกของ Vyram คนอื่นๆ เวโรนิก้าจะสร้างความเสียหายให้กับเมืองเป็นอย่างมาก ในขณะที่มันเอาชนะทั้งเจ็ตอีคารัสและเจ็ตการูด้า และยังสามารถป้องกันไม่ให้ Jetman รวมร่างเป็นเกตอีคารัสได้สำเร็จ แต่ก่อนที่เวโรนิก้าจะปิดฉากได้สำเร็จนี้เอง มันก็ถูกโจมตีโดยเจ็ตอีคารัสที่ห้องควบคุม อันเป็นผลมาจากความพยายามของ Radiguet ที่พยายามจะเข้าควบคุมเวโรนิก้าเอง ทันซ่าจึงจำเป็นจะต้องล่าถอยกลับไปก่อน ต่อมาเมื่อเกซ่อมแซมเวโรนิก้าเสร็จแล้ว หุ่นยนต์เวโรนิก้าก็ได้กลับมาโจมตีเมืองอีกครั้ง แต่มันก็ต้องเจอกับเทตราบอยที่ออกมาถ่วงเวลาไว้จนกว่าเกอีคารัสจะมาถึง อย่างไรก็ตามทันซ่าได้เปิดเผยถึงแหล่งพลังงานของเวโรนิก้าว่าถ้าหากยังสู้ต่อไปแล้วก็มนุษย์ที่ถูกจับมาเป็นแหล่งพลังงานจะต้องตายอย่างแน่นอน ทำให้ Jetman ต้องยอมจำนนจนถูกเวโรนิก้าสร้างทางเชื่อมมาที่เกตอิคารัสทำให้ Jetman จะต้องพากันหนีออกมา แต่คาโอริ ไลตะ และอาโกะกลับถูกจับตัวไปเป็นแหล่งพลังงาน ซึ่งในเวลาต่อมาเวโรนิก้าก็ได้กลับมาอีกครั้ง แต่ในระหว่างการต่อสู้นี้เอง ทันซ่าก็ได้ต่อทางเชื่อมจากเวโรนิก้าไปที่เกตอิคารัสอีกครั้ง ทำให้ริวใช้ทางเชื่อมนั้นเข้ามาในตัวของเวโรนิก้าได้ ซึ่งในขณะเดียวกันนั้นเอง Radiguet ก็ได้เริ่มก่อกบฏต่อทันซ่า ทั้งคู่ต่อสู้กันจนเข้ามาถึงห้องพลังงาน แต่ Radiguet ที่อ่อนแรงก็ได้ถูกจับไปเป็นแหล่งพลังงานในที่สุด ซึ่งต่อมาริวก็ได้เข้ามาต่อสู้กับทันซ่า ในขณะนั้นนั่นเองพลังงานของเวโรนิก้าก็ได้ถูกดูดออกไป ซึ่งเกิดจากการที่ Radiguet ใช้พลังของตนเองหนีออกมาจากที่ดูดพลังได้ และเขาก็ได้เข้าปลดปล่อยไลตะออกมาด้วยเช่นกัน ทำให้ Jetman ทั้ง 4 คนสามารถกลับไปที่เกตอิคารัสได้สำเร็จ จากนั้นพวกเขาก็ได้รวมพลังกันกับเทต้าบอยจนสามารถจัดการกับวาโรนิก้าลงได้ในที่สุด ในเวลาต่อมาทันซ่าได้เข้าโจมตีเหล่า Jetman โดยการเปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นแผ่นหินด้วยไบโอกัน ซึ่งก็ทำให้ Jetman จำเป็นจะต้องแยกกันหนี ซึ่งสุดท้ายก็เหลือเพียงแต่ริวคนเดียวเท่านั้นที่ยังรอดชีวิตอยู่ แต่ด้วยความช่วยเหลือจาก Radiguet ในร่างมนุษย์ พวกเขาก็สามารถร่วมมือกันจนสามารถทำลายไบโอกันลงได้ จากนั้นทันซ่าก็โดนทั้งการโจมตีจาก Jetman และ Radiguet จนตัวทันซ่านั้นใกล้จะตาย แต่ Radiguet กลับปล่อยให้ทันซ่ามีชีวิตอยู่ต่อไปในฐานะมนุษย์ที่นั่งน้ำลายไหลอยู่ในโรงพยาบาล ด้านพลังและความสามารถ Tran มักจะใช้ปุ่มคำสั่งบนแขนของเขาเพื่อเปิดใช้งานพลังต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถทางจิตต่างๆมากมายที่เขาได้สร้างขึ้น ความสามารถในการเคลื่อนย้ายตนเองแบบพริบตา นอกจากนี้หลังจากกลายเป็นทันซ่า เขาจะมีความสามารถในการต่อสู้ที่เพิ่มมากขึ้น และมีทักษะในการใช้ดาบที่ยอดเยี่ยม เรื่องน่ารู้ของทันซ่า รู้หรือไม่ ทันซ่าเป็นเพียงหัวหน้าของตัวร้ายเพียงตัวเดียวที่รอดชีวิตในเรื่องนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อติดตามผลงานต่อๆไปกันด้วยนะครับ และตอนนี้ช่องของเราก็มีระบบ Super Thanks ที่เพื่อนๆสามารถสนับสนุนแอดได้โดยตรงเลย
あの日帰る途中、君と二人笑いながら手をつないで。